Moving Bed เป็น media ที่ใช้ได้ทนมากๆเลยนะครับ ใช้กันเกิน 10 ปีใช้ระบบ
ผม
Moving Bed เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว ก็มานั่งนึกดูว่าบ่อแรก ๆ ที่สเปคลงไปเนี่ยยังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่า ไม่น่าเชื่อนะครับ ก็มีคุณเซรีนะครับเป็นลูกค้ากลุ่มแรก ๆ เลยครับที่ใช้ Moving Bed ที่ผมสเปคไปให้ ทักมาบอกว่ายังใช้งานได้ดีอยู่เลย น้ำใสเป็นปกติเรียกได้ว่าเป็นวัสดุกรองที่มีทั้งคุณภาพ แล้วก็มีทั้งความคุ้มค่าด้วยนะครับ ใช้กันทีเป็น 10 กว่าปี การเซตช่องกรองก็ง่ายๆเลยนะครับ แค่เติมออกซิเจนลงไปในน้ำให้แรงๆเข้าไว้ แล้วก็คำนวณปริมาณ media เอาขนาดกว้างยาวลึกของช่องของเรานะครับ ว่าคำนวณว่าในช่องของเรามันกี่ลิตร เราก็คิดแค่ 40%เป็นปริมาณ media ที่เราต้องใส่เข้าไป แค่ผ่านไปไม่นานนะครับ วัน 2 วัน media อิ่มน้ำเต็มที่มันก็จะหมุนอย่างนี้เลยครับ จุลินทรีย์จะมาสร้างพื้นที่ในวัสดุกรองของเราใช้เวลาไม่นานอยู่ได้เต็มที่เต็มทุกเม็ด
พอเขา
media แล้วเนี่ยรับรองเลยครับคุณภาพน้ำจะเปลี่ยนไปทันทีเลย แล้วเราก็ไม่ต้องมาทำความสะอาดวัสดุกรอง